เผยแพร่โดยมติชน ลิซ่าลุยเมืองคอนจับคุยสมาชิกพรรคปชน.เตรียมเลือกตั้งสสลั่นพร้อมตรวจสอบรัฐบาลทันทีหลังแถลงนโยบาย เมื่อวันที่ 14 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ร้านน้ำชาโกกวงทุ่งสงซาลาเปา อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช นางสาวภคมนหนุนอนันต์ ลิซ่า สสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคประชาชน ปชน.ได้เดินทางมาพบปะพูดคุยกับสมาชิกพรรคประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากการโหวตนายกรัฐมนตรีผ่านไปให้สมาชิกพรรคมีความเห็นที่หลากหลาย ได้มีพื้นที่การพูดคุยในบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง และเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง โดยนางสาวภคมนกล่าวว่าตั้งใจเดินทางมาฟังความเห็นความรู้สึกของพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช หลังจากการโหวตนายกเพราะรับทราบมาว่ามีความเห็นหลากหลาย ดังนั้นวันนี้อยากให้ทุกท่านพูดได้เต็มที่ หลังจากนั้นสมาชิกพรรคหลายท่านได้ลุกขึ้นอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของตนเองซึ่งมีทั้งมุมมองที่เข้าใจผลการตัดสินใจของพรรคและมุมที่ไม่เห็นได้แต่เคารพมติพรรครวมทั้งความเห็นที่เสนอให้อยู่เฉยๆทำไมพรรคถึงรีบตัดสินใจ นอกจากนั้นยังมีสมาชิกพรรคถามถึงความชัดเจนเรื่องการตรวจสอบรัฐบาลนายอนุทินในฐานะฝ่ายค้าน โดยนางสาวภคมนได้ลุกขึ้นกล่าวขอบคุณทุกความคิดเห็นและได้กล่าวว่าตนขอสรุปว่าการชักเข้าชักออกกลับไปกลับมาของบางพรรคการเมืองทำให้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้พรรคประชาชนใช้กระบวนการรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนในพรรคในการตัดสินใจก่อนไปลงนามข้อตกลงและเมื่อลงนามแล้วเรายืนยันการเคารพคำพูดของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เข้าใจพี่น้องประชาชนทุกคนที่แสดงความเห็นเข้ามาน้อมรับทุกความเห็นหลังจากนี้ทราบดีว่าเดิมพันของพรรคประชาชนสูงมากกับการได้ผลลัพธ์ตามเงื่อนไขแต่คิดว่าพรรคภูมิใจไทยเองก็มีต้นทุนที่สูงมากกับการรับเงื่อนไขครั้งนี้เช่นกัน ถ้าเราจะต้องเสียเดิมพันที่สูงคุณก็ต้องจ่ายต้นทุนที่มหาศาลเช่นกันเจอกันรัฐบาลภูมิใจไทยลิซ่าพร้อมมากในการทำหน้าที่ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสวหรือแม้แต่เรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้สสภคมน.